เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหม งั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะ ร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้ม และนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะ ส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกัน หากสนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ สวัสดีวัลลู Blox Fruits แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมชิโร่เองนะครับผมนะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ผมรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรับชมคลิปใหม่ของผมได้ด้วยก็ดีนะครับผมนะทุกคนนะอ่ะก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่ออกมาบอกว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะทำไมผมถึงออก King of Duo ทำไม King of King of Duo หายไปไหนนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดเอ่อทั้งหมดเลยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ผมจะไม่พูดว่าเอ่อมันเกิดอะไรขึ้นนะครับนะแล้วแคนไปมีอะไรยังไงนะครับผมนะเพื่อเป็นการแบบ save ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อคู่กรณีกับแคนผมด้วยนะครับผมนะคือผมจะไม่เอาออกมาพูดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะเออผมจะพูดในส่วนต่างๆว่าเออเนี่ยนะครับผมไม่ได้อยู่ King of Duo แล้วนะผมไม่ได้อะไรแล้วนะครับผมนะก็คือ ตอนนี้เนี่ยนะครับใครที่แบบอยาก test clan หรืออยากอะไรเนี่ยคือตอนนี้ไม่มี test clan แล้วนะครับคือผมไม่เปิดแล้วนะครับแล้วมาอยู่ clan clan ใหม่อันนี้คือเป็น clan ของซันโตสนะครับผมนะเออก็ไม่มี test clan นะครับนะก็มีแค่แบบคนรู้จักนะครับผมนะไม่มี test clan ไม่มีอะไรทั้งทั้งสิ้นนะครับผมนะก็ King of Duo ไม่ไม่มีแล้วนะครับนะคือผมออกแล้วนะครับถ้าเกิด เอ่อถามว่ามันยังมีไหมมันยังมีอยู่นะครับแต่ว่าเอ่อคือกิจทัศน์เนี่ยเขาไม่ได้สนใจแล้วว่าแคนมันจะเป็นไงต่อไปผมก็เลยเลือกที่จะออกมาดีกว่านะครับนะก็คือตอนเนี้ย King of Duo เนี่ยไม่ไม่มี test clan แล้วนะครับนะก็ใครที่แบบทักมาขอแบบพี่ test clan หน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่มีแล้วนะทุกคนเออผมไม่มี test clan แล้วนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะเออก็คือแบบเรื่องมันเป็นอย่างนี้เนาะนะครับผมนะแล้วคือแบบอยู่ดีๆผมกลายเป็นรองหัวแคน King of Duo เฉยเลยทั้งที่แบบผมไม่ได้ใช่รองหัวแคนเลยนะครับนะแต่กิจทัศน์เขาให้ผมมาเออผมก็เลยเลือกเลือกที่แบบผมออกมาดีกว่าเว้ยในเมื่อแบบผมไม่สามารถยศลดยศตัวเองได้นะครับผมนะผมก็เลยเลือกที่จะออกมาดีกว่านะครับผมนะเออก็คืออย่างหนึ่งเลยคือแบบเอ่อผมมีหน้าที่ต้องทำเยอะนะครับไม่ว่าจะทำ YouTube และ stream นะครับนะแล้วก็ทำการบ้านงานเรียนออนไลน์อีกนะครับนะคืองานที่โรงเรียนมันก็เยอะด้วยนะครับนะแล้วผมไม่ได้มีเวลาเยอะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเปิดเทอมแล้วเนาะอย่างว่านะครับผมนะก็เออนะครับนะผมก็แบบเหนื่อยอะนะครับจริงๆต้องแบบมา test clan เลยคือแบบผมเป็นหัว clan ไม่ได้หรอกจริงผมเหนื่อยนะครับนะผมเหนื่อยมากนะครับนะทำคลิปให้น้องๆหรือพี่ๆ เอฟ ซี ดูเนี่ยนะครับนะแล้วก็เอ่อ live stream ด้วยนะครับแล้วก็โอ้โห เรียนอีกนะครับมันก็เหนื่อยผมก็ไม่ไหวนะครับผมนะเออมาเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนเอ่อเรื่องไอ้นี่นะครับผมนะเรื่องเอ่อ King of Duo มีปัญหาอะไรกับคู่กรณีแล้วในในแคนเนี่ยมีปัญหาอะไรกันนะครับนะคืออันนี้ก่อนนะครับผม ผมไม่อยากเอามาพูดออกสื่อนะว่า คือเรื่องมันเป็นยังไงเพราะแบบผมจะ save ทั้งสองฝ่ายอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับเพราะว่า เอ่อต่างคู่กรณีเนี่ยมันก็เออนะ คือยอมรับแหละนะครับนะมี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 ปัญหากันหนักจริงนะครับนะผมไม่อยากพูดเลยก็ให้แบบมันเป็นเรื่องแบบ ส่วนตัวไปดีกว่าทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่า คือเอามาพูดออกสื่อเดี๋ยวแบบ เอฟ ซี จะแบบเออไป ไม่จบอะนะครับประมาณนี้คือผมเออก็เลยแบบจะ save save ให้นะครับผมนะเออก็เลยประมาณนี้ นะครับผมเออคือแบบเรื่องเรื่องมันหนักจริงนะผมไม่ไม่อยากเอาออกมาพูดเลย นะครับผมนะให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่านะครับผมนะก็ที่ต้องมาทำคลิปเพราะว่าเผื่อ เอฟ ซี สงสัยไงว่าเออทำไมพี่ถึงออก เค โอ ดี แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพี่ถึงออกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเออก็นั่นแหละนะครับนะเดี๋ยวจะมาบอกให้หมดเลยนะครับผมนะก็คือ เอ่อตอนมีปัญหาอะไรกันเนี่ยนะครับผมนะมันก็ยังยังพอเคลียร์ได้นะครับผมนะเออแต่ว่า สิ่งหนึ่งเลยคือที่ เอ่อ เค โอ ดี แตกแยกเนี่ยเป็นเป็นเพราะเรื่องไอ้นี่ครับเป็นเพราะเรื่องแบบเรื่องส่วนตัวในแคนล้วนๆเลยครับแคนในแคนทะเลาะกันประมาณนี้นะครับนะคือคนในแคนทะเลาะกันนะครับผมนะก็เลย เอ่อมันเลยเกิดความแตกแยกนิดนึงนะครับก็ คือ ต่างคนน่ะต่างรับผิดชอบหน้าที่ไม่เหมือนกันแล้วแบบคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับก็เลยทะเลาะกันก็เลยแบบมีการงอนกันเกิดขึ้นแล้วก็แตกแยกกันนะครับผมนะคือ ตอนที่ผมดูแล้วนะครับนะมันเป็นเรื่องที่แบบ ไร้สาระมากนะครับจริงๆโคตรไร้สาระเลยนะครับทุกคนเออแต่ก็ นะครับนะอย่างที่ผมบอกนะครับนะตอนคือผมอะ เค โอ ดี เนี่ยมันยังอยู่แต่ผมมาขอประกาศออกเองเลยนะครับเพราะว่า เออมันแบบต่างคนมันต่างอยู่ผมไม่รู้จะไปไหนแล้วนะครับก็เลยเลือกที่แบบจะไปมีความสุขต่อผมก็เลยต้องเลือกเพื่อนที่แบบยังยังอยู่กันส่วนมากก็อย่างเช่นซันโตสอะนะครับแล้วก็ไนท์แล้วนะผมก็ต้องเลือกที่แบบมันอยู่แบบ อยู่แล้วแบบมีมีความสุขอยู่หลายคนน่ะนะครับนะในเมื่อแบบ นะในเมื่อแบบทั้งสองฝ่ายเป็นเป็นคนรู้จักอ่ะเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนกันน่ะนะครับนะแต่แบบมาแตกแยกกันผมก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่กับใครนะครับนะแต่ผมกับกิตทัศน์ก็ยังคุยกันได้อยู่เหมือนเดิมนะครับยังเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนเดิมนะยังคุยกันได้ยังทักเฟซทักอะไรมาเอ่อคุยกันได้ชวนเล่นเกมได้นะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม นะครับผมนะก็ คือ หลายคนถามว่าพี่ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะทำไมไปทะเลาะกับอะไรแคนไหนอะไรเงี้ยคือผมขอไม่บอกนะครับเพราะว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสในเรื่องผลงานผมดีกว่านะครับโฟกัสในเรื่องผลงานในเรื่องคลิปวิดีโอนะครับนะอ่าในเรื่องผลงานที่ผมลงคลิปให้ในน้องๆหรือพี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูดีกว่านะครับนะไอ้เรื่องพวกนี้ผมขอเก็บไว้เป็นส่วนตัวดีกว่า นะครับผมนะเพราะว่าถ้าผมเอาไปพูดออกไปเนี่ยเรื่องมันจะยาวนะครับนะคือ เอฟ ซี เนี่ยผมเชื่อเลย เอฟ ซี ผมผมรู้ตัวว่าผม เอฟ ซี ผมเยอะนะครับถ้าเกิดผมพูดออกไปเนี่ยคือ โอ้ เอฟ ซี ไปไม่ไม่จบแน่นะครับผมดูทรงแล้ว เอฟ ซี จะจะไม่จบนะครับเนี่ยที่ผมคิดไว้เลย เอฟ ซี คือ เอฟ ซี จะไม่จบ เอฟ ซี จะแบบจะไปตามแบบ เออตาม เออรื้อฟื้นเรื่องแล้วก็ตามด่าตามนู่นเนี่ยคือคือผมดูผมรู้เลยนะครับผมก็เลยไม่อยากแบบ เอาไปไอ้นี่นะครับไปเผยแพร่ไปบอกออกสื่อนะครับว่า เอ่อ เค โอ ดี ไปทะเลาะกับอะไรนะครับผมนะคือแบบไปมีเรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ไม่เคยเอามาพูดออกสื่อเลยนะครับเพราะว่าแบบ ให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องระหว่างไอ้นี่ดีกว่าระหว่างเคลียร์กันเองนะครับนะคือผมไม่ออกมาพูดนะครับแต่ว่า เหมือนหลังจากไอ้จบวันนั้นมาแล้วแล้วคือแบบในแคนทะเลาะกันนะเหมือนแบบ เอ่อ เค โอ ดี เขาแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเอาไม่ค่อยเอาอะไรแล้วอะนะครับถึงจะมีแคนอยู่ก็แบบแต่ว่า บางคนมันมันคิดไม่เหมือนกันอะมันก็เลยออกแคนกันนะครับผมนะคือ ผมก็ทำอะไรไม่ได้อะนะครับนะคือแบบกิจทัศน์ก็ปล่อยนะครับปล่อยเลยอะคือปล่อย ปล่อยปละละเลยไปเลยนะครับผมก็นะครับนะในเมื่อเออมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับผมก็เลย ตัดสินใจออกดีกว่านะครับผมนะเพราะว่า ถึงอยู่ไปนะครับนะ เค โอ ดี มันก็นะครับผมนะ มีอยู่น้อยอ่ะนะครับมันไม่ Family เหมือนเมื่อก่อนนะครับนะก็ส่วนเรื่อง test clan ต่างๆอะไรอันเนี้ยพวกเนี้ยนะครับก็อาจจะไม่มี test clan แล้ว นะครับผมนะคือเอ่อน้องๆหรือพี่ๆ เอฟ ซี คนไหนที่อายุเยอะกว่าผมหรือน้อยกว่าผมก็ไม่ไม่ต้องทักมาแล้วนะว่าพี่ครับขอ test clan หน่อยครับคุณชิโร่ขอ test clan หน่อยคือไม่มี test clan แล้วเด้อนะครับผมนะแต่ว่าเอ่อ clan ใหม่เนี่ยนะครับ clan starting from zero เนี่ยของซันโตสเนี่ยไม่แน่ในอนาคตอาจจะมี test clan นะครับนะแต่ตอนนี้เนี่ยยังมีแค่แบบอยู่ด้วยกันเองก่อนนะครับมีอยู่อยู่กับเพื่อนก่อนอะไรประมาณนี้นะครับนะอยู่ด้วยกันเป็น Family เป็นอะไรก่อนไปอย่างนี้นะครับผมนะเออก็ มีประมาณนี้ นะครับผมนะเพราะว่า คือมันมันหนักจริงครับแล้วผมเหนื่อยด้วยผมแบบต้องมาเจออะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับนะผมต้องแบบเอาเวลาไปทำคลิปไปตัดคลิปนะครับลงให้น้องๆ เอฟ ซี หรือพี่ๆ เอฟ ซี ดูนะครับแล้วก็ stream ด้วยเนาะนะครับผมนะเล่นเกมก็ส่วนหนึ่งนะครับทำงานเรียนออนไลน์ก็ส่วนหนึ่งครับเรียนงานที่โรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะเยอะนะครับก็เลยต้องแบ่งเวลาเพราะช่วงนี้ผมแบบผมหักโหมผมเหนื่อยมากผมเพลียมากนะครับเพราะแบบผมเหนื่อยจริงๆผมที่ทุกวันนี้ผม stream เนี่ยถ้าถามว่าผมฝืนไหมก็ ฝืนมาแบบ stream ให้นิดนึงนะนะครับนะคือก็พักผ่อนบ้างแหละนะผมมีเวลาพักผ่อนบ้างเดี๋ยวก็น้อยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อขอบคุณนะครับนะความทรงจำดีๆจาก King of Duo ด้วยนะครับนะถ้าสถานการณ์ King of Duo มันดีขึ้นถ้าเกิดกิจทัศน์เนี่ยกลับกลับมาสนใจ King of Duo มากขึ้นกิจทัศน์แบบกลับมาเล่น Blox Fruits เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยก็ เอ่อ เค โอ ดี อาจจะกลับมานะครับแล้วผมอาจจะกลับไป King of Duo นะครับนะไม่ใช่ว่าผมออกไปแบบออกถาวรนะผมอาจจะกลับมานะครับผมนะทุกคนก็ใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณด้วยนะครับที่เข้าใจผมนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปมีมีนะครับมีให้ลงในนี่นะครับนะคลิปต่อไปมีมีลงนะครับนะไม่ต้องห่วงว่าพี่พี่ออก King of Duo แล้วแล้วคือแบบพี่จะ ยังลงคลิปต่อไหมไม่ต้องห่วงครับผมนะเรื่องงานนะครับนะไอเรื่องงาน YouTube เนี่ยคือผมไม่ไม่ทิ้งอยู่แล้วผมไม่ทิ้งคนดูแน่นอนนะครับนะผมรักคนดูทุกคนที่ติดตามผมนะครับนะคนดูคือสิ่งสำคัญเสมอนะครับผมนะก็ยังไงก็ต้องลงคลิปให้นะครับผมนะคือคลิปหน้าเนี่ยมีให้ลงนะครับนะก็ฝากติดตามไว้ด้วยเลยนะครับผมนะผมยังลงคลิปอะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับนะผมแค่ไม่ได้อยู่แคน King of Duo ก็ไม่ใช่ว่าผมจะทิ้งความผูกพันกับคนดูไปผมยังผูกพันกับคนดูอยู่เสมอนะครับขอบคุณที่กดกดติดตามผมมาจนนาทีนี้ด้วยนะครับนะผมรักคนดูทุกคนนะครับผมนะอ่ะก็คลิปหน้าเราติดตามได้เลยนะครับนะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อบอกเลยว่านะครับนะเออคลิปหน้าเนี่ยผม ยังไม่ spoil ดีกว่าเดี๋ยวไว้ติดตามนะครับนะอ่ะก็ใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมนะขอบคุณความทรงจำดีๆจาก King of Duo นะครับผมนะไว้มีโอกาสกลับมานะครับกิจทัศน์กลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยว King of Duo อาจจะกลับมาแน่นอนนะครับนะก็รอเลยนะครับผมนะอะไรทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับนะเดี๋ยว King of Duo ก็กลับมาเอง นะครับผมนะทุกคนก็อย่าเพิ่งทิ้งผมไปไหนผมยังไม่ทิ้งคนดูนะผมยังลงคลิปให้ดูอยู่เสมอนะครับตอนนี้บ๊ายบายนะครับผม